Everything changes.
โอเคกับผมนะครับ MR WINGAMER์ คนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเซิร์ฟเบสวอลนะครับ อย่าถามนะทำไม skin กูหายนะ ถ้าไม่เชื่อดูได้ ทำไม skin ไม่มี ก็เขาบอกไว้ว่า skin กูหาย มีสาเหตุอะไรไม่รู้นะ เกี่ยวกับโทรศัพท์กูนะ นี่นะเกมไม่หายตัวอัดไม่หายอะไรไม่หายแค่ skin หาย แล้วกูไม่มี skin ใช้ตอนนี้ ไอ้สัส กดผิด นะเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่าง ถ้าใครอยากเล่น ถ้าโชคดีหน่อยก็เจอผมนะ ไม่ได้โชคดีโชคร้ายเอ้ย
ใช่แล้วค่ะนี่เป็นกอล์ฟที่นักกอล์ฟไทยไปแข่งขันกันเยอะเลยหลายต่อหลายคนเลย
สัตว์24บล็อก
ลงไหม
หายวับไปกับตา
โอ้โหห่างฟุตหนึ่งฟุตหนึ่ง มาดู LPGA ทัวร์กัน
ควายชิบหายเลยกู
นี้ค่ะเป็น RBC Costas Cup นะคะแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
โอ้ยเชี่ยโคตรกาก
เป็น เนียนะคะเป็นสาวเกาหลีใต้
ไอ้กูโง่เงี้ยโอ้ย รู้สึก รำคาญตัวเองด่าตัวเอง บ้าไปเลยอ่ะ
เขาก็มี
รู้ปะละ
ชาวต่างชาติอะไร สวย เล่นกันเยอะ
ไม่สนใจอย่า
แล้วก็มีคนของโปรไทยอย่างโปรแหวนนะคะแล้วก็โปรเมค่ะมี5 under par ในอันดับ13ร่วมกันนะคะแล้วก็มีข่าวใหญ่ค่ะปัจเจรีนะคะนักกอล์ฟสาวชาวเกาหลีใต้
ถอยเลยเฮียถอย ถอยถอย
ใช่ ไม่ได้เป็นอะไรนะคือ
เฮ้ย
ประกาศเลิกเล่นเฉย
โอเค โอเค
ๆใช่ ใช่ค่ะ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่าการแข่งขันกอล์ฟปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเธอเธอก็จะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัววางแผนไว้3ปีแล้วกว่า3ปีแล้วที่จะเลิกเล่นกอล์ฟแล้วก็คือก็ประสบความสำเร็จมาใน อะไรอย่างนี้อยากจะไปทำอย่างอื่นตามความฝันของตัวเองในด้านอื่นๆบ้าง ที่เกิดนะ ใช่ค่ะแล้วก็รายการนี้นะคะช่องเจ็ดสีจะมีไฮไลท์ให้ได้ชมกันนะคะในการแข่งขันวันสุดท้ายคือวันจันทร์ที่21 ธันวาคมเวลาประมาณ 4:10 น.
ไอ้เหี้ย โหเสียดาย จะมาตุ๋ยฐานมันอยู่แล้ว ฐานกูโดนตุ๋ยแล้วนะ ปัก ปักโดนตุ๋ยไม่ โดนไม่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 โดนฐานกูโดนตุ๋ย เย็ดเค เยี่ยมสิไป เอาละ มาดิ ออกมาอย่า มาต่อยมึงมาแอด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 
เกม21
แอดแอด
นะคะชายคู่นะคะ
บ๊ายบาย
จะคู่กับ
ไปเจอกูที่ฐานมึงนะ
แพ้ไป0-2
รับ
เกม
เจอกูที่ฐานมึงนะ มามึงดาบมึงตก มึงตกซะตกตกไอ้ยุบิดวอน ยุบิดวอนยุบิดวอน
คู่นี้
อย่ายุ่งไอ้สัส
ไป2-0 เกมโทมัสชนะ
ไอ้สัสเอ้ย มึงเล่นอะไรกันเนี่ยกูอยากรู้มาก
ซีไป2-1 เกม
ตัวเองไม่ต้องสวน ไม่ต้องสวนไอ้เหี้ย
ตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ค่ะ3 คะแนน5 คะแนนนะคะ 0 2 2 2 2 3 7 เดี๋ยวก็จบรายการของเราสายที่ถูกใจเลยลูกของเราวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพักกันก่อน
ปาก
ช่วงหน้ามีรายงานสดมาเป็นกีฬา
โอ้ทีมแดงแตกแล้ว เป็นไงเก่งเปล่าฆ่าทีมแดงวู้ กาก กากให้รู้ไป ไอ้สัตว์อย่ามาอย่ามา อย่ามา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 อย่าโยโก อย่าโยโกมาดิสัตว์มามา มากูพร้อมทุกเมื่อ เก็บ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  แม่งเอาว่ะ มาว่ะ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  ไม่เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเว้ยไม่เอาเว้ย ไอ้สัตว์นะ ชิบหายแล้วเฮ้ย ชุบ ชุบ ชุบลงไปลงไปลงไปทำไรทำไรทำไร ลงไปครับลงไปครับทำไรบ้านผมบ้านผมทำไร ไอ้เหี้ยเน็ตไม่เสถียร เน็ตไม่เสถียร เฮ้ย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 ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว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  ตกตกตกไม่ได้แล้วเหี้ยไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ไม่ได้แล้ว ว้าว ต้องตีฐานเราแล้วต้องไปตีฐานมันกลับ แก้แค้นฐานมันแก้แค้นฐานมัน ฐานมันคุมกะลาไว้อะ ไม่ได้เรียกหรอกมันคุมกะลาคุมกะลาคุมกะลา มันคุมกะลาอยู่ แม่งคุมหาแม่งเลย ปัก ก็ โอ้ ฐานแตก โอ้ย ไปไปออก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 ไปโย ช่วยโดน
ค่ะมาที่สุพรรณบุรีเกมนะคะซึ่งเมื่อช่วงเช้านี้ค่ะกรุงเทพมหานครก็ทำคะแนนได้เพิ่มอีกนะคะจนตอนนี้ทะลุ 100 เหรียญไปแล้วแล้วค่ะส่วนผลการแข่งขันนะคะเรามาเริ่มกันที่แบดมินตันชายเดี่ยวค่ะกรุงเทพมหานครชิงชนะเลิศกันเองนะคะ
โอ้ ตายหาเหี้ย ตายหาแล้วสัตว์ตายหาแล้ว เออ
บัณฑิตวันอรุณชนะทิติวัฒน์เทพหัสดินณอยุธยา2-1 เกม 21-12 16-21 และ 21-16 ส่วนยุวชนหญิงรุ่นอายุไม่เกิน
มา
14 ปีค่ะกรุงเทพมหานครเข้าชิงทั้งคู่เช่นกันนะคะแล้วก็เป็นเบญญาภาเอี่ยมสะอาดแชมป์เก่าที่สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกสมัยหลังจากชนะพิชชี่อาคมสอน2
โอ๊ย หน้าจอดำ ไม่ได้แดกกูหรอก
เกมรวด 21-18 และ
ไม่ได้แดกหรอกว่ะ
21-15 ค่ะ ต่อกันที่จักรยานประเภทลู่สปริงชายรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกัน2
เร็ว
ใน 3 รอบนะคะเชตวันสาวงามมาจากพิษณุโลกเข้าเส้นชัยก่อนวรกุลมวัฒนกุลจากนครราชสีมา2
ซบ ไม่รู้อ่ะ ต้องสู้เอา เรา
รอบติดทำให้ได้เหรียญทองไปครองค่ะ
กล้าท้าลอง
มาที่ประเภททีมกันบ้างค่ะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชายในรอบรองชนะเลิศนะคะนครราชสีมาแชมป์เก่าชนะนครสวรรค์2 เซตรวด
เฮีย มึงยึดฐานกู
26-24 25-17 และ
แป๊บเอาแบบแป๊บเอาแบบแป๊บ ก็สองก้อนเลย ขาดก่อน เยสชนะ โอ้ชนะ ชนะ ชนะ ใครชอบกดไลค์นะครับชอบมากๆกด sub นะครับคลิปนี้ออกมากครับ บาย
ทั้งอัสสัมชัญธนบุรีกับโรงเรียนกีฬากรุงเทพ